ทหารไทยเพียงคนเดียวที่มีภาพประดับอยู่ในเพนตากอนของสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับชาว ThaiMyth แอดเองครับ เรื่องมันน่าเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่วีรบุรุษซึ่งอเมริกายกย่องเชิดชูเกียรติขนาดนี้ กลับเป็นชื่อที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน วันนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องจริงของพันเอกชัยชาญ หาญนาวี ท่านไม่ใช่ทหารในสงครามโลกที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ท่านเป็นทหารหน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งไปลุยในสงครามลับที่ไม่มีชื่อในตำราเรียนณประเทศลาว แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกทำให้ท่านกลายเป็นเชลยศึกที่ถูกขังเลือมยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามเวียดนามเกือบ สิบ ปีเต็มๆครับชาว ThaiMyth แล้วการติดคุกที่นั่นน่ะมันไม่ใช่การนอนรอวันกลับบ้านนะครับ แต่มันคือการถูกบดขยี้ความเป็นคนทุกวัน ถูกทรมานสารพัดรูปแบบเพื่อให้ยอมจำนนต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ แต่ท่านกลับสวนหมัดใส่โชคชะตา ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร จนกลายเป็นตำนานที่คอยจุดไฟแห่งความหวังให้เหล่าเชลยศึกอเมริกัน แม้กระทั่งคนดังระดับโลกอย่างจอห์น แมคเคนก็ยังให้การเคารพอย่างสูงสุด และนี่คือความพีคครับ ทหารไทยที่บ้านเราแทบไม่มีใครรู้จัก กลับเป็นทหารต่างชาติคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่กองทัพสหรัฐมอบเกียรติยศสูงสุด โดยการนำภาพไปประดับไว้ในห้องโถงแห่งวีรบุรุษที่เพนตากอน มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยใช่ไหมครับ มาร่วมกันทวงคืนเรื่องราวของวีรบุรุษที่ถูกลืมใน ThaiMyth เล่า History เชื่อแอดเถอะครับ และมุมมองที่คุณมีต่อคำว่าวีรบุรุษจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเข้าช่องแดงของ ThaiMyth หรือดูลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับ